มาฟังเอาเด้อเพิ่นเว้าเกี่ยวกับข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาไปสระอันนี้ก่อนอ่ะเปลี่ยนน้ำสระปลาก่อนพี่น้องเอ้ยมันคือจะเน่าๆๆแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเว้าพื้นแห้งพื้นกาเพิ่นเว้าให้ข่อยเนาะเพิ่นเว้าให้ข่อยอันแม่น้อยเพิ่นเว้าให้แม่น้อยอะนะเพิ่นบอกแม่น้อยว่าเพิ่นเปรียบอันสุภาษิตสุภาษิตว่าอิหยังอยู่ในแห้งเอออยู่ในฝูงแห้งฝูงกาทำนองนี้แหละว่าก็สิอันอยู่ในแห้งในกาก็สิเป็นกาอยู่ในฝูงแห้งก็เป็นแห้งแบบนั้นน่ะพบหมูแห้งก็เป็นแห้งลงไปในฝูงแห้งก็เป็นแห้งลงไปในฝูงกาก็เป็นกาอยู่ในฝูงหงส์ก็เป็นหงส์ว่าซั่นทำนองนั้นเนาะเพิ่นเว้านะเพิ่นน่าเพิ่นน่าจะบ่มักข่อยหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็อีแห้งอีกาคนนี้แล้วพาพาเรามีเงินเดือนกินเท่าทุกมื้อนี่เดี๋ยวมาฟังเราเด้อยายอีแห้งอีกาคนนี้แหละพามีรายได้พามีเงินเดือนกินฮอดทุกมื้อนี้จริงใจก็ปล่อยอะไรได้บ่จริงใจก็ปล่อยมันก็พักนี้เนาะคนก็เห็นเห็นอยู่เอามาก็อยากมีรายได้อยากมีหยังเบิดนั่นแหละผลประโยชน์เบิดนั่นแหละแต่ว่าผลประโยชน์ต้องมีความจริงใจกับข่อยนำเนี่ยสินะเอาก็ไปนำกันได้คบกันได้เนาะเว้าแล้วข่อยคือว่าข่อยเป็นคนบ่ดีผู้แง่งผู้กาผู้ใดว่านั่นนั่นสิอีแห้งอีกานี่แล้วพามีพาอาสามีเงินเดือนนะเราก็บ่เถือกแล้วบัดนี้
ข่อยเห็นเจ้าไปเที่ยแต่ของบ่าวเพชรบ่เห็นจักเที่ยว่าซั่นซื้อให้เลาแหน่ข่อยเห็นเราใส่แต่ตัวเดียวว่าซั่น
ของว่าเพชรนะอยู่มุกค่ะบักกะลายหนึ่งค่ะเสื้อแขนยาวนะคะ
อืม
แล้วค่ะ
อืมขอยก็เลยบ่ซื้อเพราะว่าเราซื้อเราไปซื้อราคาคือข่อยค่ะ
แล้วเออ
แล้วค่ะ
เออ รีไวตอนนั้นก็สองพันกว่า
ขี้โม้ปะค่ะ
อันแม็กตอนนั้นก็โตละสองพันกว่า
ค่ะ
ซื้อให้นะ
อืมอืม
แล้วบอกอะราคาสำข่อยข่อยก็ใส่
บ่เห็นบ่เชื่อค่ะ
ซื้อมีแต่ของแพงๆให้ผัวน่ะ
บ่เชื่อค่ะ
อืม
แล้วบ่ใส่บัดนี้แล้วอยากเสนอหน้ามาใส่ของน้ำข่อยบัดนี้เออ
บ่เชื่อค่ะ
<laughs> มันว่าแล้วลืมลืมออกมาเดี๋ยวข่อยเมีย
เรื่องของเรื่องนะ เออ
ข่อยสิเมียบ่บักแดงน้อยอยู่อีกบ่กี่มื้อนี่ล่ะ
กางเกงยีนรีไวคือกันข่อยซื้อให้แล้วก็ทะเลโตเราก็ยัง
จ้ะเป่าไปมึงมาเลยจ้ะ
อืม
บ่ใส่ทุกเจ้าบูฮู้ยังอย่าเว้า
จ้ะ
ของข่อยน่ะใส่แต่ราคาสองสามร้อย
แม่นจ้ะ
แล้วข่อยสิเมียเอาอยู่ข่อยสิเมียเบิ่งหมาข่อยเมียเบิ่งเรือนซานทางพุ่นแล้วข่อยจั่งสิเอามาโอ้บรรยากาศหลังบ้านเฒ่าแก่นี่สุดยอดเลย
ก็ให้กูหัวนะบอกข้างนำยางมึงเอ้ย
อุดมสมบูรณ์อีหลีเดะเบิ่งแหน่บ่อปงบ่อปลาเลา